สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mecryingcausemysonsocute วันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้มี My Son ค่ะทุกคน แต่ว่าเรามีใต้เท้าลู่นะคะ หรือว่าลู่สวียมทูตหนุ่มสุดหล่อจากกรมนรกค่ะ และที่สำคัญวันนี้นี่เลยค่ะ ดิฉันมาในทีม ผีสาวแสนสวยแอบหนีท่านเต้าเมืองนะคะ มาโหวตให้ท่านลู่เป็นเซนเตอร์ค่ะ บอกเลยว่า จัดเต็มจัดหนักมาพร้อมมากๆเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ใครจะเป็นเจ้าบ่าวของเรา แต่ว่า หนึ่งในนั้นเนี่ยคือฉันเนี่ยพร้อมแล้ว และถ้าถามว่าทำไมจะต้องโหวตให้ท่านลู่ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่านลู่นะคะกำลังแข่งรายการ Survival ที่เฟ้นหาไอดอลหนุ่มสุดหล่อทั้ง 11 คนนะคะเพื่อมาเดบิวต์ค่ะ และใครจะได้เป็นเซนเตอร์นั้นเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะคะทุกคน ซึ่งเรื่องราวความเป็นมานะคะ ถามว่าทำไมใต้เท้าลู่เนี่ยจะต้องมาแข่งรายการ Survival แบบนี้ เป็นยมทูตดีๆ ก็ดีอยู่แล้ว เหตุผลเนี่ยมันเป็นเพราะว่าใต้เท้าของเราเนี่ยต้องมาสืบราชการลับค่ะทุกคน ใต้เท้านะคะจะต้องมาสืบว่าคนคนนี้เนี่ยเขาทำอะไรทำไมเขาถึงยังมีอายุยืนยาวยังมีชีวิตอยู่ทั้งที่ควรจะตายไปแล้ว ดังนั้นเพื่อมาดูว่าเขาเนี่ยบริสุทธิ์หรือเปล่า ใต้เท้านะคะจึงต้องเข้าใกล้เขาให้ได้มากที่สุดค่ะ แต่แหมดวงวิญญาณดวงนี้เนี่ยดันเป็นคนดังนะคะ เรียกได้ว่ามีตำแหน่งเป็นราชาจอเงินแห่งประเทศเลย คนคนนี้นะคะก็คือจี้ซิ่วเหนียนนะคะ พระเอกหนุ่มสุดหล่อของเรานะคะ ที่บอกเลยว่านุ่มฟูสุดๆเลยค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะใต้เท้าลู่ของเราเนี่ยก็ได้ผ่านรอบออดิชั่นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้ทำการคัดเกรดแล้วเรียบร้อยทุกคนในเล่มที่ 1 และเล่มที่ 2 นะคะ บอกเลยว่ามาแรงแซงทางโค้งมากๆ ใครๆนะคะ ก็ต่างโหวตให้ท่านลู่ค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถและก็มีใบหน้าที่หล่อเหลามากจริง ๆ ที่สำคัญนะคะ ผลโหวตของเขาเนี่ยยังมักจะขึ้นตอนกลางคืนบ่อยๆอีกด้วยค่ะ ก็เป็นเพราะว่าพวกเหล่าผีๆนะคะ ที่อยากจะเอาใจช่วยท่านลู่เนี่ยถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะโหวตผลโหวตให้บนโลกมนุษย์ไม่ได้ แต่ก็เข้าฝันไปบอกญาติพี่น้องให้โหวตได้นะใดๆก็คือการสืบราชการลับครั้งนี้ของท่านลู่นะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะมีดวงวิญญาณที่ตกค้างอยู่ และที่สำคัญเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเริ่มรู้สึกแปลกๆกับพี่ซิ่วเหนียนของเราซะแล้ว ก็แหมพี่เขาน่ารักขนาดนี้ แล้วแถมใต้เท้าลู่ก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูสำหรับพี่ซิ่วเหนียนอีกด้วย ความรู้สึกดีๆสำหรับพวกเขาทั้งสองคน มันก็เลยเกิดขึ้นนะสิคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเอาใจช่วยกันค่ะว่าในเล่มที่ 3 ที่ 4 เนี่ยเขาจะลงเอยกันได้หรือเปล่าค่ะทุกคน แต่ที่เราอยากรู้ที่สุดเลยนะคะ ทุกคนนั่นก็คือป่าเมยค่ะ เรื่องราวของวัยรุ่นส้มนะคะว่าเป็นมายังไงทำไมนะคะ ถึงมาเป็นแมวแสนรู้ของท่านลู่ได้ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราอยากรู้มากๆ แล้วถ้าใครที่เป็นทาสแมวนะคะ จะต้องชอบเรื่องนี้มากแน่ๆค่ะถ้าใครนะคะอยากติดตามเรื่องราวการเดบิวต์ของท่านลู่นะคะ ว่าจะได้เป็น center หรือเปล่า และที่สำคัญนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างท่านลู่และซิ่วเหนียนของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ จะลงเอยด้วยกันได้หรือเปล่า ก็ต้องมาติดตามในนิยายเรื่องนี้เลยค่ะ เมื่อยมทูตเดบิวต์เป็นเซนเตอร์นะคะ หรือว่าออเดอร์ของท่านลู่จากสำนักพิมพ์ Cloverbook ค่ะ และแน่นอนว่าเราเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะ pre-order มานะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอ่านเรื่องนี้ดีหรือเปล่า จะซื้อรอบสต็อกของเขาดีไหม มาดูกันเลยค่ะทุกคนว่ามันจะจึ้งขนาดไหน ตรงนี้เนี่ยก่อนเปิดขออวย Cloverbook ไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นสำนักพิมพ์ที่ทำเล่มดีมากจริงๆ แล้วก็แปลนิยายเนี่ยได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเชียร์ก่อนหนึ่งกลุ่มเลยค่ะว่าซื้อเถอะค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องนี้นะคะ ก็จะขอแนะนำ2เล่มแรกของเขาก่อนนะทุกคน เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเล่มที่เราพรีมาตั้งแต่รอบแรกนะคะ ของตอนที่เขาขายเล่ม1เล่ม2เนาะก็เผื่อใครสนใจนะคะ เราอยากจะให้ดูความปังนี้ทุกคน มันดีมากจริงๆ นั่นก็คือตัวเล่มของเขานะคะ อันนี้นะคะคือเล่มหนึ่งนะคะ คอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยจะมาหน้าปกในรูปแบบแนวนอนแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็คือนี่เลยค่ะ ท่านลู่ขี่ดูคติกับน้องปาเมยวัยรุ่นส้มของเรานะคะ น่ารักมากจริงๆค่ะทุกคน แต่นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเพียงแค่ปกแจ็คเก็ตของเขาเท่านั้นถ้าอยากเห็นข้างในนี่เลยค่ะ เขายังมีปกข้างในอีกด้วยนะคะ บอกเลยว่างานอาร์ตเนี่ยคุ้มค่ามากจริงๆค่ะทุกคน นอกจากเล่มหนึ่งเนี่ยเล่ม2ก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาก็จะมีปกแบบนี้นะคะ เป็นแนวนอนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีปกแจ็คเก็ตเนาะ ซึ่งข้างในก็จะมีปกแบบนี้เลยทุกคน เป็นไงล่ะ มันสวยใช่ไหมล่ะ เนี่ยไม่ซื้อไม่ได้แล้วไหม ดูดีมากๆเลยนะคะ และก็ที่สำคัญเนี่ยแจ็คเก็ตของเขาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะทุกคน มันแบบมีความหนา มีความจึ้ง มีความแข็งแรงมากๆนะคะ ไม่ใช่แจ็คเก็ตอ่อนๆทั่วไปนะทุกคน บอกเลยว่าเนื้อกระดาษของเขาเนี่ยคุณภาพดีมากจริงๆเลยค่ะ ซึ่งของแถมที่เขาแถมให้มานะคะ ทุกคนอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือของแถมในเล่มนะคะ ก็จะมีโปสการ์ดนะคะ ตามรูปหน้าปกเลย แล้วก็มี ที่คั่นนะคะตามรูปหน้าปกเช่นเดียวกันค่ะแต่ที่เราเนี่ยชอบมากๆเลยก็คืออันนี้ค่ะทุกคนการ์ดใสค่ะซึ่งมันน่ารักมากๆเลยมีปลาเมยทั้งสองรูปเลยนะอันนี้คือนายเอกของเรานะคะใต้เท้าลูสวีนะคะกับน้องปาเมยค่ะในชุดเด็กฝึกสีม่วงนะคะคือน่ารักมากๆเลยและนี่เลยค่ะพี่เหนียนของเราพระเอกหนุ่มแสนดีกับน้องปาเมยค่ะสังเกตดูว่าหน้าปาเมยเนี่ยจะหลั่นล้ามากตอนอยู่กับท่านลู่แต่พออยู่กับพี่เหนียนเนี่ยก็คือจะเรียบร้อยมากมีความนอนสบายใจ น่ารักมากจริงๆค่ะสำหรับการ์ดใส่ของเขานะคะของแถมอีกชิ้นหนึ่งที่เราได้มาในตอนนั้นนะทุกคนก็คือ โปสเตอร์นะคะซึ่งเขาก็ให้มาแบบจุกๆเลยทุกคน4รูปด้วยกันนะคะเป็นรูปปกแจ็คเก็ตนะคะ2รูปนะคะเล่ม1เล่ม2นะคะแล้วก็เป็นรูปหน้าปกของเล่ม1เล่ม2นะคะ นี่เลยทุกคนมันดูดีมากนะคะ สวยงามสุดๆ เลิศไหม เนี่ยตอนที่แบบซื้อเล่ม1เล่ม2มาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีฉันตามแน่นอนฉันซื้อต่อแน่นอนแล้วอะแล้วตอนนี้คือได้เล่ม3เล่ม4พร้อมบล็อกมาแล้วทุกคนเราบอกเลยว่าเราตื่นเต้นมากๆนี่เลยกล่องใหญ่มากทุกคนแล้วก็เป็นรูปน้องแมวหน้ากล่องด้วยนะ มาดิฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นเจ้าสาวค่ะก่อนอื่นเอาที่แกะง่ายที่สุดก่อนนะคะก็คือนี่เลยค่ะของแถมตัวนี้นะคะเป็นโอ้โห เยอะมาก คนก็คือ สวยมากๆแล้วก็ให้มาเยอะมากเลยค่ะอันนี้นะคะเป็นรูปบ็อกซ์นะคะอันนี้นะคะก็เป็นอีกรูปหนึ่งคือแบบ เลิศอะ ฉันรู้แล้วค่ะว่าทำไมดิฉันต้องใส่ชุดแต่งงานมา ก็แหม เจ้าบ่าวของดิฉันเนี่ยมีตั้งสองคน เจ้าบ่าวของดิฉันเนี่ยมีตั้งสองคนดิฉันก็ต้องนิดนึงอะค่ะ แต่งค่ะโอ้ยพี่เหนียนน่ารักมากทุกคน คือแบบฉันชอบเขาในเรื่องนี้มากจริงเป็นแบบสุภาพบุรุษจุฑาเทพแบบ เป็น type เราเลยอ่ะ นะคะนี่เลย โอ้ Oh my god ทุกคน ท่านลูกมีเขาด้วยทุกคน โอ้ bad boy มาก queen ขึ้นนะเนี่ยแอบรู้สึกว่าท่านลู่ดู queen queen ขึ้นนะแต่แบบก็ยังหล่ออยู่ดีอ่ะ Oh My God, I love it so much. ขออวยยศนะคะให้กับสำนักพิมพ์ Cloverbook เลยค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากจริงๆ ขอบคุณที่ทำนิยายออกมาได้ดีขนาดนี้ ขอบคุณที่ใส่ใจงานอาร์ตขนาดนี้ มันจึ้งใจเรามากจริงๆค่ะทุกคน ดีไซน์ของแถมอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่อยู่นอกเล่มก็คือนี่เลยทุกคน การ์ดใสที่เป็นจีบีน่ารักมากเลย เอ็นดูอ่ะเป็นความแบบเต้าแมวน้อยนะคะ แล้วก็ อุ๊ย อันนี้แก๊ง F4 ในเรื่องนะคะมันจะมีแก๊ง F4 นะคะซึ่งเป็นผีนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งคนแรกเนี่ยเป็นคนที่เก่งด้านดนตรีมากๆแต่ว่าถูกเหมือนขโมยผลงานแล้วก็ไปซึมๆเศร้าๆอยู่บนตึกแต่ก็พลัดตกลงไปนะคะเราก็เลยตายนะคะไม่ได้ตั้งใจฆ่าตัวตายเนาะแล้วก็เลยไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงนะคะก็เลยเป็นวิญญาณไม่ไปไหนนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยอันนี้น่าสงสารมากเป็นไอดอลนะคะที่เดบิวต์แล้วนะคะแล้วก็โดน ประสบอุบัติเหตุนะคะทั้ง3คนนะคะก็เลยเสียชีวิตแต่ก็ยังมีความใฝ่ฝันว่า เราอยากจะเป็นไอดอลที่โด่งดังนะทุกคนคือแบบแกงเนี้ยคือน่ารักมากทุกคนต้องไปอ่านจริงๆเราชอบเขามากไม่คิดว่าแบบสำนักพิมพ์จะใส่ใจใส่เขาลงมาด้วยเพราะปกติอะเวลาเราอ่านอะมันจะมีตัวละครอื่นๆที่นอกเหนือจากตัวละครเอกอะที่เราชอบใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็ด้วยแบบปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการวาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้สำนักพิมพ์ไม่ค่อยที่จะวาดตัวละครอื่นๆมาด้วยแต่แบบอันนี้เขาใส่ใจมากจริงๆเราชอบมากเลยทุกคนและต่อมาอันนี้เป็นสมุดนะคะมีปลาเมยอยู่ข้างในนะคะแล้วก็ด้านหน้าก็แบบนี้เลยนะคะด้านหลังก็อย่างนี้เลยน่ารักมากๆต่อมานี่เลยค่ะทุกคนความจึ้งใจของเราด้านหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นท่านลู่นะทุกคนเป็นไงล่ะสวยคมมากไหมล่ะ so queen นะคะแล้วก็ด้านข้างก็แบบนี้เลยตัวหนังสือนะคะมีความฟอยเงินนะคะเมื่อยมทูตเดบิวต์เป็นเซนเตอร์นะคะท่านลู่คือแบบน่ารักมากฉันชอบเขาอ่ะแก แล้วก็นี่เลยค่ะพี่เหนียนของเรานะคะ สุภาพบุรุษจุฑาเทพจริงๆคนคนนี้นะคะแล้วก็ข้างในของเขานะคะก็จะใส่เล่ม3แล้วก็เล่ม4เข้ามานะคะพร้อมกับดามนะคะด้วยโฟมนะทุกคนนี่เลยค่ะเล่ม3ของเขาคือแบบสวยมากทุกคนมันก็ตามคอนเซปต์เดิมของเขานะเขาก็จะทำปกเป็นแบบแนวนอนแบบนี้นะคะซึ่งเราว่ามันดูแบบดูดีมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าเราจะตั้งอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังดูสวยอยู่ดีใช่ไหมแต่พอนอนอ่ะยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยทุกคนมันดูดีมากๆเลยแล้วก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้เหมือนเดิมเลยนะคะแน่นอนว่าอันนี้นะคะคือปกแจ็คเก็ตเช่นเดิมนะคะข้างในนะคะก็จะเป็นรูปพี่เหนียนแบบนี้เลยกับปาเมยนะคะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะที่ขั้นกับโปสการ์ดนะคะและต่อมาเล่ม4ของเรานะคะมาแกะซีลกันเลยค่ะคือดูดีมากๆเลยแล้วก็ ชุดฉันเข้ามากเลยป่ะ เออ ดู มันเข้ากันนะแกสมแล้วที่ฉันใส่ชุดนี้มาขอบคุณโดนัทมากๆที่แนะนำมานะคะ แล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็นรูปนี้เลยทุกคนคือแบบท่านลู่คือแบบควีนมากเลยนะแอบมีความแบบมีเขาอ่ะมัน เขาเป็นยมทูตอะแก แล้วก็ข้างในก็เหมือนเดิมนะคะที่คั่นกับโปสการ์ดนะทุกคนคือแบบ ประทับใจมากจริงๆสวยทุกอันเลยทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ลองติดตามนะคะกับช่องทางนะคะเพจ Facebook หรือว่า Twitter แล้วก็เว็บไซต์นะคะของสำนักพิมพ์ Cloverbook นะคะว่าเขาเนี่ยจะมีจำหน่ายรอบสต็อกเมื่อไหร่นะคะแล้วก็จะมีจำหน่ายรอบปกติเมื่อไหร่นะคะเชียร์ให้ซื้อจริงๆค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะจะนำน้องนะคะเข้าชั้นแบบสวยงามที่สุดนะคะไปก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ